งบน้อยรัฐบาลไทยสามเก้าเก้าแปดแปดหนึ่งห้าเจ็ดห้าเจ็ดจบ <laughs> แคปไว้ฟาดหน้าครับแคปไว้ฟาดหน้าคนที่บอกว่าอาจารย์คะหนูไม่เห็นเลยค่ะนะครับสวัสดีอาจารย์กฤษณะบารมีมหาเฮงนะครับหนูไม่เห็นเลขของอาจารย์เลยค่ะอาจารย์ให้ตอนไหนคะอาจารย์แม่นหลังหวยออกโอ้โหสุดยอดเลยค่ะนะครับโอ้ยเอาไปฟาดหน้ามาเลยครับทุกคน <laughs> นะเอาไปฟาดหน้ามาเลยครับ <laughs> เอาไปฟาดหน้ามาเลยครับ <laughs> นะอาจารย์กฤษณะนะ โอ้โหแม่นหลังหวยออกจริงๆหวยออกแล้วนะครับเพิ่งจะมาลงเลขให้นะครับโอ้โหสุดยอดมากนะอาจารย์กฤษณะคือสุดยอดมากนะครับแม่นหลังหวยออกนะหนูไม่เห็นค่ะอาจารย์หนูไม่เห็นค่ะอาจารย์หนูไม่เห็นค่ะอาจารย์ <laughs> นะเอาแคปแล้วไปฟาดหน้าเขาเลย นะครับแคปแล้วไปฟาดหน้าเขาเลยถ้าเลขเข้านะถ้าไม่เข้าก็ ว่าไปอย่าง <laughs> โอเคโอเคนะครับ <laughs> สวัสดีพี่เพนครับพี่ อ่ะรวยๆทุกคนครับอ่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้ก็ โอ้ยเหนื่อยละ เพลียละง่วงละอ่ะไปดูหน้ากันก่อนไหม อ๋อลงวันที่ด้วยอ๋อลงวันที่ด้วยโอเคโอเคเดี๋ยวลงวันที่ก่อนอ่ะแคปใหม่แคปใหม่ วันที่หนึ่งนะครับ เดือนสิบเอ็ด ปีหกสี่ อ่ะลงวันที่ไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาหาว่าไม่ใช่ นะอ่ะแคปแล้วครับขอบคุณมากครับ เอฟ ซี บอกว่าก่อนนอนขอดูหน้าอาจารย์นิดนึงอ่ะมาดูหน้าอาจารย์กัน สภาพโทรมมาแล้วทุกคนคิดเลขจน จนจนแก่ไว้แล้วตอนนี้นะ คิดเลขจนไปหมดแล้ว <laughs> แต่เพื่อ เอฟ ซี ครับสู้ตาย นะอ่ะพิมพ์คำว่ารักอาจารย์ขึ้นมาหน่อยเร็วก่อนจากกันนะครับก่อนจากกันวันนี้เนาะพิมพ์คำว่ารักอาจารย์ขึ้นมาเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์หน่อยนะครับไม่ว่าจะเจอปัญหาใดๆนะครับปัญหาอะไรที่เข้ามาทำให้ปวดหัวนะ เออ เอฟ ซี ก็อยู่ข้างๆอาจารย์ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวขอตัวลงจากไลฟ์สดก่อนนะครับไม่ไหวแล้วปวดตา ปวดตามาก อ่ะพิมพ์คำว่ารักอาจารย์หน่อยเร็ว ขอกำลังใจหน่อยวันนี้ขอกำลังใจหน่อยเหนื่อยละ ปวดตามากเลยอ่ะ อ่ะโอเคทุกคนครับก็แบ่งปันแนวทางครบหมดแล้วเนาะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับตาแดงหมดแล้วเหนื่อยละ <laughs> อ่ะขอบคุณมากครับรักอาจารย์ขอบคุณมากครับก็ถ้ารักอาจารย์นะครับก็ฝากติดตามด้วยเนาะเวลามาไลฟ์สดเนี่ยก็พยายามมาเขาเรียกว่า มาสอดส่องนะครับหรือว่ามาให้กำลังใจนะครับด้วยการเข้ามาดูนิดนึงก็ได้นะครับอาจารย์อยู่แค่ยี่สิบนาทีนะครับไม่นานมาดูอาจารย์ไลฟ์สดแล้วก็มาให้กำลังใจกันนะ แค่นั้นแหละที่อาจารย์ต้องการนะครับไม่ขอเยอะขอแค่คนดูไลฟ์สด <laughs> นะขอแค่คนดูไลฟ์สด อ่ะรักอาจารย์ครับขอบคุณมากครับรักทุกคน